Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ตึ๊ดตึ๊ด
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday.
happy birthday to you. โอ้
อ้าวไม่อธิษฐานหน่อยเลยลูกขอให้น้องเอย่าเป็นเด็ก
ขอให้พี่เอย่ามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะเป็นเด็กดีของทุกๆคนค่ะ
เอ้ กิน
มากค่ะ
อาป๊าป๊าอวยพร
ขอให้ย่าโตไวๆนะคะ
เดี๋ยวยายเปิดพัดลม
แข็งแรงแข็งแรง
อาตาอวยพรหลาน
เป็นเก่งๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปู่ย่าตายาย ขอบคุณป๊าป๊านะคะ
ดับหรือยังเนี่ยเดี๋ยว
จัดงานวันเกิดให้เอย่านะคะ
โอ้โห
อันนี้ของขวัญจากป๊าป๊ากับมามีนะคะ เค้กกับของขวัญนะคะ
รถสงสัยที่สะพานนะเนี่ย
เครื่องจัก รกลหรือเปล่า
ใช่ไหมลูก
สะพานจักรกล โอ้โห
โอเคเลย
สะพานจักรกล โอ้ สติกเกอร์ไว้ติดสะพานติดรถหรือเปล่าคะ
รถไฟแน่ๆเลยนี่ไอ้นั่นเขา ล้อเขา แกะของยายกับของตาก่อนไหม
เดี๋ยวไม่ทำ
ยาย
อันนี้เป็นของขวัญจากตาตานะคะ เมื่อกี้เป็นของขวัญจาก
ฉีกเลยไม่ทันใจวัยรุ่น
ป๊าป๊ากับมามีแล้วนะคะ
วัยรุ่นใจร้อน
ต่อไปเป็นของขวัญจากตาตาค่ะ
เดี๋ยวตาแกะแกะ โอ้ <laughs>
เฮ้อ
โอ้
แกะเปล่าเดี๋ยวน้อยแม่กู
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้เดี๋ยว
ตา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 ต้องเอาคลัตเตอร์มากรีด
<laughs>
จากตาตาเป็นอะไรไหนขอดูหน่อยจากตาตาเป็นอะไรคะ อ๋อโชว์เพื่อนๆหน่อยกระเป๋าเอลซ่า
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
กระเป๋าเอลซ่า
ชอบขอบคุณตาตาก่อน
เที่ยว
หอมแก้มตาครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวรูดซิปดูก่อนว่าใส่อะไรได้มั่งใส่ของได้
ใส่ขวดน้ำ
ใส่ได้หลายอย่าง
ใส่ดินสอใส่เครื่องสำอางได้เลยมันว้าวเลย
ว้า ว
นั่งรออยู่หน้าโรงหนัง
ต่อไปนะคะเป็นของขวัญจากยายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าจะได้อะไรเอ่ย
มาช่วยไหมคะ ยายช่วยไหมคะ
เป้ต้องไปบอกน้อง โอ้
โอ้โห ของขวัญจากคุณยายมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ยาก
แทนแทน
เปิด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 
แทน แท
ตรงไหนดีอ่ะ
น ไหนโชว์หน่อยค่ะ โอ้โห
แสดง
ชุดแต่งตัวของเจ้าหญิงทั้งหลา
มีชุดมีเสื้อผ้าเปลี่ยนด้วยนะเจ้าหญิงเนี่ยนะเห็นไหม
ย โอ้โห
หนูจะเปลี่ยนชุดของเจ้าหญิงหนูจะเปลี่ยนชุดเป็นชุด
เปลี่ยนตรงไหนล่ะเบื้องยายแกะ
หนูจะเปลี่ยนชุดเป็นชุด
สีพิงค์ไหมล่ะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ สีพิงค์เข้มเหรอคะ โอเคค่ะ
อันนี้
กัน
มันมีอีกอันนึง
นี่ คัตเตอร์มีก็ไม่เอามาตัด
มัน 400 กว่า มันแต่มันมีตัวเดียว